โอ้เข้ามาเปลี่ยนครับ สิริออนสารชีพน้องจี้ครับเข้ามาใบนี้ใบสุดท้ายเปลี่ยนครับ ทำได้ดีครับ ตัดสินใจสวิงมาสั้นๆแล้วปล่อยออกมาเอ้าไม่โดนเหมือนกันครับ แปดต่อหนึ่งนะครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นนักกีฬาอายุสิบห้าปีครับ นี้ ตีซ้ำ ใบนี้โอ้โห แล้วติดซะด้วยครับ ก็เป็นสองคะแนนครับ เข้ามา ใบนี้ไปทางขวาครับ และเหมือนจะยังไม่เปลี่ยน เข้าลูกนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ และปัจจุบันนั้นศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ อืม ไม่โดนก็จริงแต่ว่าไปเกี่ยวลูกบนของ เข้าไปลูกนี้เปลี่ยนหรือเปล่าครับ มีเสียงปรบมือนี้ โอกาสเปลี่ยนสูงนะครับ โอ้โหตีโดนและเฉียวเฉียวครับ ทำให้กัมพูชานั้นได้มาอีกหนึ่งคะแนนแล้วครับ เป็น เอามาลูกนี้ก็ถือว่าอยู่ในโซนครับ ไม่ได้บิด เข้ามายังไม่ดีครับยังไม่ อ่าเข้ามาเปลี่ยนได้ครับลูกนี้ เข้ามาใบสุดท้ายนี้ อืม เข้าซ้ายสุดครับ แล้วก็น้ำหนักแค่โผล่ครับ โผล่ลูกล่างมาครับ ปล่อยออกมาอืมแต่น้ำหนักขาดครับ ได้ถ่ายสองคู่เลยครับ เข้าใบอ่าสั้นครับแต้มเดียวครับ แต่ก็ดีพอที่จะนำทิ้งออกไปเป็นเจ็ด นะครับไม่จะมีโอกาสทำแล้วก็ตามนะครับ ในแต่ละทีมนะครับทั้งสองทีม ลูกนี้ปล่อยเข้าไปนิ่มแล้วอืมสวยงามครับ คือ ลูกนี้ไอ้นี่คืออ้าวมาครับ คือตอนนี้โค้ชเปรี้ยวครับ มันเอ่อร้อยตำรวจครับ เวียดนามครั้งที่แล้วเขาเล่นครับ โอ้แตกไปบ้างเหมือนกันครับคุณสริยา เนี่ยเมื่อวัดเสร็จสิ้นแล้วเวลาจึงจะเดินไปอีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเก่าของเขาครับ มาครับเข้าไปเปลี่ยนครับลูกนี้ฝั่งซ้าย ของ ปล่อยออกไปแล้วติดอีกครับโอ้โหนี่ไงครับ ซิริออนสารชีพครับ เอาครับ อ่าแล้วครับทำครับลูกนี้ เที่ยวนี้ หกเมตรครึ่งครับ หาเดินนิ่มๆเข้ามาอ้าว อุ้ยทำได้ดีนะเนี่ยลูกนี้ เข้ามาอยู่ฝั่ง
ស៊ីបណ្ដោយស៊ីបណ្ដោយ ជួយយឺត
โอ้โห
ដាច់បណ្ដោយ
ทะลุหรือเปล่าครับเลยนะครับสามร้อยท่าน กดแชร์กันไปเยอะครับ ปล่อยมาแล้วโอ้สวยงามครับถือว่าเข้าได้ดี โอ้โห โดนครับ
ស៊ូវាយចូល
อ่าทุกท่านฟังเสียงไปด้วยครับบางครั้งนะครับ อธิษฐานมาครับทุกคนกดหัวใจให้น้องจี้หน่อยครับ โอ้เอารอสักครู่หนึ่งลูกนี้อุนสเรยา เข้า
អូខេបងស៊ី
บ้าน เปลี่ยนหรือเปล่าครับ อ่าเราไม่รีบนะครับ ตีลูกขวาสุด เข้าวงมาแล้วโอ้โห ครับทำได้ครับ ขอแสดงความยินดีกับสิริออนสารชีพครับโอ้โห โอ้โห เอามา แซงพลิกแซงในเที่ยวสุดท้ายโอ้โหนี่
โค้งสุดท้ายนะครับผม เที่ยวสุดท้ายนะครับ
นิดเดียวเท่านั้นเองครับแปดต่อเจ็ดครับ
หน้าแปด
เรื่องอ่ะมวยอ่ะ
โอเคโอเค thank you thank you อ่านะครับก็ โอ้โหครับจบครับเป็นทาง ทีมชาติไทยนะครับ สิริ